เหรียญอัปปาก้า ข้าวหลามตัดของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนิยมนะครับนิยมดูยังไงครับนิยมคำว่านิยมคือเหรียญหนานะครับเหรียญหนา นี่ครับเหรียญหนาคือปลายยันเนี่ยมันจะตัดเหมือนมีดหัวตัด ถ้าเหรียญบางเนี่ยปลายยันมันจะแหลมเหมือนมีดดาบปลายแหลม นะครับ จุดจ่ายตังค์นะที่ผมใช้อยู่ตลอดไม่ว่าเหรียญจะสึกหรือว่าจะสวยแค่ไหนอ่ะกรณีที่เราไม่เห็นตัด นะครับดูตรงด้านล่างที่หลวงปู่นั่งทับนะครับผมขยายรูปให้ดูนิดนึงนะเห็นไหมครับเห็นเสี้ยนพื้นไหม เสี้ยนพื้นเนี่ยสำคัญมากเลย นะครับเสี้ยนพื้นเนี่ย นะครับ ถ้าเราไม่เจอเสี้ยนพื้นเนี่ยซื้อไม่ได้นะ ซื้อไม่ได้นะครับซื้อไม่ได้ นะครับเสี้ยนพื้นพอเห็นเสี้ยนพื้นใต้หลวงปู่นั่งดูขอบในครับด้านขวาเนี่ยขอบในใช่ไหม เอียงเหรียญสักนิดหนึ่งขอบในจะเห็นเป็นเส้นปั๊มมีเส้น นะครับปั๊มมีเส้นด้านหลังนะครับ หลังเนี่ย คือเหรียญมันปั๊มแล้วซ้ายมันจะงอนิดหนึ่งเห็นไหมครับผมบิดเหรียญให้เห็นการงอนะครับตรงส่วนที่งอเนี่ยโลหะมันเครียดอ่ะมันเกิดสเต็งอ่ะ มันก็จะยืด นะครับมันจะยืด ไอ้รอยยืดมันเหมือนเสี้ยนอ่ะเรานึกถึงบัวก้านบัว นะครับ เนี่ย เวลาเราหักก้านบัวเนี่ย แล้วมันจะยืด เห็นไหมครับมันจะยืดถึงครับเนี่ยเห็นไหม มันจะยืด นะครับ สามจุดเนี่ยใช้เป็นเกณฑ์พิจารณาจุดจ่ายตังค์ได้ส่วนเรื่อง ผิวเหรียญของเนื้ออัปปาก้าเนี่ย โดยเบสิกเลยนะ เราส่องเหรียญอัปปาก้ามันก็ต้องเจอสาเห็นไหมครับ สาอัปปาก้าเนี่ย มันก็จะเป็นคราบสีน้ำตาลแดงๆจับอยู่บริเวณที่โดนเหงื่อนะครับ แล้วก็จะมีออกไซด์เขียวอัปปาก้าเป็นโลหะผสมก็จะมีออกไซด์เป็นสีเขียว เหรียญไหนปั๊มแล้วมันแตกอย่างเงี้ยแท้เลย นะครับเนี่ยปั๊มแล้วมันแตกแท้เลย ลายเส้นยันอะไรต่างๆนะครับเนี่ยช่างเขาแกะบล็อกบางทีแกะแล้วมีเกินปั๊มแล้วมันก็มีเส้นซ้อนที่ลายยันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยเส้นซ้อน ก็เป็นใช้เป็นเกณฑ์ในการพิจารณาได้นะครับแต่เหรียญทั้งหมดถ้าเราเห็นตัดมันก็ดีแต่ถ้าเราไม่เห็นตัดเลยอ่ะ ก็ต้องอาศัยจุดนี้ครับในเหรียญข้าวหลามตัดเนื้ออัปปาก้า ซึ่งจุดนี้ผมใช้อยู่ นะครับใช้เป็นเกณฑ์พิจารณาอยู่ ในทองแดงในเนื้อเงินเนี่ยนะ ใช้เกณฑ์นี้ทั้งนั้นนะครับใช้เกณฑ์นี้แหละที่ผมใช้อยู่ไม่มีก็วางเลย นะครับ โอเคครับ